สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา เดี๋ยวยายจะมาถ่ายต้นอันนี้ให้ดู แล้วจะพาชิม พอดีบางคนเขาบอกว่ามันขม ผักตัวเนี้ยเนาะ จริงๆ น่ะ มันไม่ใช่ผักเคลนะคะเพื่อนๆ มันเป็นผักโคราบีที่หัวกลมๆ ที่เอาไปตำส้มตำนะคะ เออ ทีนี้หน้าหนาวก่อนยายกลับเมืองไทย ยายเอาลูกมันมาปลูกในบ้านผัก มันจะมีหัวตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้หน้าหนาว มันก็เกริ่นอยู่ มันไม่มีหัวใช่ไหม มันไม่มีหัว ทีนี้พออุ่นๆ ไม่รู้ว่าตั้งแต่เดือนไหน มกราหรือว่าอะไร มันอุ่นมันก็ขึ้นสูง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  ถ้าใครอยู่เมืองนอกจะรู้ว่าโคราบีรสชาติยังไง มันคล้ายๆ มะละกอ มันออกหวาน ที่ยายตัดตรงหัวมันนี่ไปกิน แล้วมันก็กรอบหวาน แต่บางคนเขาบอกว่าขม เออ อันนั้นมันเป็นผักเคลนะคะ อันนี้มันเป็นโคราบีเด้อ โคราบี ส่วนอันนี้เนี่ยมันเป็นกะหล่ำดาวเนี่ย นี่กะหล่ำดาว แต่ว่ามันมาอยู่ในนี้มันยืดตัวเนาะ มันไม่ได้โดนแดด มันเป็นโคราบีทั้งนั้น อันนี้ก็โคราบี มาเดี๋ยวยายจะไปเก็บไอ้ มาพาชิมนะ จะพาไปเก็บผักเคลข้างนอก แล้วก็โคราบีข้างนอก มันจะรสชาติไม่เหมือนอยู่ในบ้านผักนะคะ ในบ้านผักมันเหมือนกับมันยืด มันอ่อน มันออกตัว แต่อยู่ข้างนอกมันหนาว มันก็จะเกริ่นเกริ่นแข็งแข็งเนาะ ไป เดี๋ยวจะพาไปเก็บแล้วจะพามาชิมสดๆ ให้ดูตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม กะหล่ำดาวข้างนอก มันก็จะแตกต่างกันไปนี่ มันก็จะอร่อยอยู่ ในฉันจะหัก ในอยากจะหักตรงไหนนะ อ่อนๆ นี่ กะหล่ำดาวมันก็จะไม่เหมือนไอ้นั่นนะ มันก็จะไม่เหมือนนี่ นี่มันผักเคล นี่ อันนี้คือผักเคลนะคะเพื่อนๆ นี่ผักเคลมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ตัวนี้มันก็จะอร่อยอยู่นะ แต่ใบมันก็จะต่างหาก อยากจะเด็ดใบมันไป แต่อันนี้มันก็จะต่างหาก นี่กะหล่ำดาวนะคะ ข้างนอกกับข้างในมันจะไม่เหมือนกัน มาเด็ดยอดอันนี้พาไปชิม ข้างนอกกับข้างใน แต่ตอนนี้ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่หรอก เพราะอากาศมันเท่ากันอยู่แล้ว ตอนนั้นที่ยายมามันยังหนาวอยู่เนาะ ส่วนอันนี้ยายไม่แน่ใจ เพราะว่ามันขึ้นเอง ไม่แน่ใจว่าโคราบีหรือคาโนล่า แต่ยายจะเก็บไปชิม ไม่แน่ใจว่าคาโลนา ดูก่อน โคราบี โคราบี ไม่ใช่คาโลนาหรอก โคราบีหมดเลย เห็นตรงตูดมัน ตรงหัวมันออกป้อมๆ นี่ เก็บไอ้ใบมันก็จะแตกต่างกันนะ มันจะอร่อยกว่าผักเคลนะเพื่อนๆ โคราบี ไป เดี๋ยวจะพาไปชิม มา จะพาชิม <coughs> กะหล่ำดาว เหมือนกันอยู่นะ กะหล่ำดาวข้างนอกกับข้างในเหมือนกันอยู่ นี่ อันเนี้ย เราจะกินใบ แต่ใบมันก็ยัง ยายยังไม่ได้กินนะ ไม่เคยกินนะ เพราะว่าปีนี้มันมีน้อย อันนี้ใบยอดอ่อนมัน แต่ยายคิดว่ามันก็อร่อยอยู่นะ แต่ว่าถ้าให้มันแก่หน่อย โดนแดดหน่อย มันจะออกขมนิดๆ อย่างที่เขาว่านั่นแหละ แต่เพื่อสุขภาพ นะ มันจะคล้ายๆ กระถินเนาะ นี่นะ อันนี้เด้อผักเคล อันนี้ไม่ใช่ผักเคลนะที่ยายกิน มันอร่อย มันกรอบ มันอร่อย เดี๋ยววันไหนยายได้ไปตลาด ยายเคยตำให้กินอยู่บ่อย ตำแทนส้มตำอะนะ ยายเอามาตำให้กินให้ดูบ่อยๆ นะ โคราบีน่ะ ที่มันเป็นหัวน่ะ กะหล่ำปมน่ะนะ แต่มันไม่ใช่ปมนะ มันไม่ใช่ปม มันก็เลยกรอบ ยายติดใจเลย ติดใจไอ้ก้านตัวนี้มันวันก่อนนะ ที่ยายกินน่ะ ไอ้ก้านตัวนี้น่ะ วันนั้นที่ยายกินกรอบอร่อยติดใจเลย มันหวาน ลองกินดูไอ้นี่หน่อยสิ ไอ้กะหล่ำดาวดูสิ มันกรอบหวานเหมือนโคราบีไหม คิดว่าเหมือนกันนะ วันก่อนยายก็เก็บไปกินอยู่นี่นา อันนี้มัน บางทีคนแบบ บางทีเพื่อนๆ บางคนอยู่เมืองนอกเคยกินอยู่ แต่ว่ายายบอกให้ ยายก็เคยกินอยู่ข้างนอกนะ มันจะไม่อร่อยเหมือนพวกนี้ พวกนี้มันเหมือนกับว่ามันไม่โดนแดด มันเหมือนกับมันอ่อนๆ นะ อธิบายไม่ถูก รู้แต่ว่ามันอร่อย หวาน อร่อย อร่อยกว่าพวกนี้ เข้าใจไหม ต้นคะน้าน่ะ เคยกินไหม แต่ว่าอันนี้ต้นคะน้าชิดซ้าย มันไม่หวานเท่านี้นะ ตรงกลางคะน้าน่ะ ที่เราเอาไปทำหมูมะนาวอ่ะ ดูต้นอันนี้ ดูต้นอันนี้สิ อร่อยเหมือนกันไหม กินผัก มันก็อร่อยอยู่นะเพื่อนๆ อร่อย อร่อยเหมือนกันหมดเลย รสชาติคล้ายกันหมดเลย ต้นมันนะ พูดถึง มาหากินอะไรรู้ไหม ห่อมากิน เชื่อไหมเพื่อนๆ เอ้ย โอ้ย นี่ จะเอาเปลือกไอ้นี่มาให้ไก่ เอาเปลือกไอ้นั่นมาให้ไก่ จะบอกว่ากลางคืนน่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวปีหน้าดองใหม่ บางปีก็ไม่อยาก <laughs> บางปีก็อยาก <laughs> บางปีกินไม่หมด ไอ้นั่นน่ะ ไอ้อะไรดองอะ อะไรดองอะ แอปเปิ้ลน่ะ แอปเปิ้ลน่ะเพื่อนๆ หมดแล้ว ทุกคืนเลย คืนละขวด คืนละขวด โอ้ย อันนี้มันก็อร่อยอยู่ แต่มันกินลำบาก มันไม่เหมือนแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลจิ้มทีเดียวไปมันก็กรุบเข้าไป เข้าไปในปากเลย ดองเองมันอร่อย แล้วแต่เรา <coughs> แล้วแต่เราจะเอาชอบรสชาติแบบไหน อยากจะทำให้มันหวานนิดนึง 6 โมงแล้ว เทน้ำออกก่อน อุ้ย เทน้ำดองไว้ในนี้มันเป็นอะไรเปล่า ไอ้ดินเสียหรือเปล่า ดินในบ้านผัก กินในบ้านผัก <laughs> ลมแรงแล้วหนาว เพื่อน เดี๋ยวไปดูไก่ ไข่กี่ฟองวันนี้ เมื่อเช้าสองฟอง เดี๋ยวจะได้กินรูบับอีกแล้ว รูบับ <laughs> รูบับ รูบับ ได้กินโชว์ FC สักก้านหนึ่งก็ยังดี หนูแย่งยายกินหมด แม้เปรี้ยวๆ ยังจะกินอีก หนู กลางคืนกินต่ออีกปะ แม่ยายเอาไอ้นี่ไปให้ไก่ก่อน เนาะ 6 โมงแล้ว ไป เข้าบ้านไปทำกับข้าวกิน ฟินไหม ว้าย เชอรี่ เชอรี่ ผ่านทุกวัน ถ่ายทุกวัน ดูสิ โอ้ย ต้นนี้ ดูต้นนี้ก็ดอกบาน สวยเนาะ